สายด่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน รับเรื่องราวร้องทุกข์ รู้หรือไม่คะว่าโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เปิดช่องทางช่วยเหลือประชาชนให้เข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ เพราะโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานเปิดรับเรื่องราวร้องทุกข์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประสบกนิกรชาวไทย ผ่านช่องทางใหม่สายด่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ โดยประชาชนสามารถประสานในเรื่องต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขอรับบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยกรณีเร่งด่วน การซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ การซ่อมแซมบ้านที่เสียหายเนื่องจากภัยธรรมชาติ และในกรณีอื่นๆค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อผ่านทางเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้โดยตรงเลยนะคะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง กรมประชาสัมพันธ์